แมนยูโดนไป สามหนึ่ง ครับ วันนี้คุณเห็นอะไรครับ ผมบอกเลยว่าโดยรวมนะฮะทั้งเกมถือว่าดีสุดๆครับ เล่นได้โอเคนะฮะ มีกองกลางตื้อๆ กองหน้าเอ่อมาเซียลเนี่ยบอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่โดยรวมดีมากแล้วแน่นอนครับ ความบันเทิงก็มาในช่วงท้ายเราเห็นแล้วนะฮะ เปลี่ยน ตัวแผงหลังครับคู่ออกไปเนี่ยจบเลยครับ โบราณมากครับ ช้ามากครับ ไม่ว่าจะเป็นอีแวนนะครับ หรือว่าเอ่อผมไม่อยากพูดถึงเขานะฮะ เพราะว่า เป็นสุดยอดฮะ ลงมาทำไมขายไม่ออกไม่ยอมไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะ เราควรทำยังไงกันดีครับ ตอนนี้ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่ามองโดยรวมๆเนี่ยก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ ก็ ตอนนี้มีการจูนและเราเห็นฮอยรุนและฮอยรุนลงมาเนี่ยนะฮะเล่นได้ดีมากนะครับ คือเห็นจังหวะแนวโน้มว่าจะดีมาก ผมถือว่าดีมากไว้ก่อนนะฮะนะครับ แรดฟอร์ดดีอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าช่วงหลังก็บอกเลยว่าเหนื่อยกันหมดนะฮะ มีการเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยนะครับ การ์นาโชก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แอนโทนีนะครับ แอนโทนีต้องบอกว่าดีนะฮะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเขาไม่ดีหรือยังไง แต่ผมเขาเก็บบอลได้เล่นอะไรได้อาจจะมีจังหวะที่เสียบ้าง แต่ถือว่าโอเคเลย คราวนี้กองกลางยังมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่าพลังเนี่ย คือหมดจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอีริกสันนะครับ เป็นคาซิมิโร่นะครับ บอกว่าต้องมีตัวสอดแทรกนะครับ ก็ถือว่าต้องปรับต่อไป แต่ถือว่าโดยโดยรวมถือว่าดีนะ ดีเลยนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาในกองหลังนะฮะ ดาโลนะครับ หรือว่าวันบิซาก้าเนี่ยดีหมดเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ คือทั้งรูปเกมทั้งหมดอะประคองได้ ไม่ว่าจะเป็นบูโน่หรืออะไร ทุกคนมีผิดพลาดอยู่แล้วนะ แต่โดยรวมถือว่าดี แต่ไอ้คู่กลางอะไม่น่ามาเจ็บแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ คือตอนแรกก็งงว่าทำไมลินเดเลิฟนะครับ ต้องถึงมีการเปลี่ยนตัวนะ คนก็งง แต่แน่นอนครับ เขาเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมหวังว่า ในนัดหน้าจะดีกว่านี้นะ แฟนแมนยูอย่างผมเนี่ยบอกเลยว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่านี้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่ายังไงกันครับ